อ่ะสวัสดีครับ วันนี้นี่จะมาสอนล้าง ลวดแคปตันอะตอมหยดสูบ และหลายคนก็ที่มีกล่องนะ กล่องยิงสดกึ่งยิงสดที่ไม่มีหน้าจอแบบเนี้ย เอ๊ะเขาโมลวดล้างลวดกันยังไง ใส่สำลียังไง อ่ะวันนี้เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะวันนี้ขอใช้เป็นเจ้าเทสลาสามนะ เดี๋ยวใส่ถ่านก่อน อ่ะมาใส่ถ่านมาแล้ว ทีนี้เนี่ย วันนี้ที่จะมาจริงๆว่าสำลีอ่ะมันยังใช้ได้อยู่แหละ แต่ว่าจะมาสอนการล้างกัน คีบออกมาก่อนนะ ทิ้ง เดี๋ยวเอาถุงมา อีกข้างหนึ่ง ถ้ามันดึงออกไม่ได้ตัดมัน ตัดตรงปลายมัน ไหว คีบมันออกมา คีบออกมาครับโอ้ยสงสัยมันติดไปหน่อยมั้งเนี่ย อ่า นี่ใช้เป็นโม เจ้าเทสลาให้ดู เทสลาเนี่ย มันจะไม่ปรับวัตต์ ปรับวัตต์ไม่ได้ แต่จะปรับเป็นแรงดันถ่าน มีห้าระดับ เราใช้ขีดแรกเนี่ย กด ย้ำนะ กดปล่อย กดปล่อย อ่ะ ไหม มันมาไวมาก เอา กด ปล่อย กด ปล่อย อืม ผมจะไม่ใช้น้ำล้างนะ ผมจะใช้ล้างแค่ แป๊บนึง เอานี่ก่อน ใช้เป็น แปรงปัดลวดแบบนี้ ถ้าใครกลัวพลาดนะ ใครกลัวพลาดเนี่ย ปิดเครื่องมาก่อนเลย โอเค ปิดแล้ว มาต่อ แปรงปัดลวดเนี่ย ปัดไปที่หน้าลวด เห็นไหม ค่อยๆปัดนะ ปัดไป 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 ค่อยๆปัด อ่า ปัดให้หมดบนล่าง ถ้าใครไม่มีแปรงปัดลวดแบบนี้ใช้เป็นแปรงสีฟันก็ได้นะ อ่า ส่วนใครถ้าไม่มีจริงก็ ใช้เป็นเนี่ย ไขควงปากแบน ปัดไป ปั่นข้างในด้วย อืม โอเค ทีนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ทีนี้ พอเราปัดทำความสะอาด อ่ะ เรา มาเบิร์นลวดก่อน เปิดเครื่องก่อน ค่อยๆกดเบิร์นนะ เห็นไหม เทสลาเนี่ยมันจะแรง อ่า ทางนี้ ทางนี้มาไม่พร้อมกัน เราก็ใช้แหนบเซรามิก ค่อยๆแต่ง อ่า ใครไม่มีปรับวัด ใช้เป็นกล่องยิงสดแบบนี้ก็โมได้ ล้างได้ ทำได้เหมือนกัน เพราะผมใช้เทสลามาก่อนเจ้าตัวอัลฟาตัวนี้นะ โอเค ทีนี้พักไว้ พักไว้เลย ได้ละ ไม่ต้องแต่งอะไรมาก เดี๋ยวหลังเนี่ยจะสอนเปลี่ยนลวด เปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนลวดตัวนี้การโมตั้งแต่แรกเลยนะ วันนี้มาการทำความสะอาดก่อน อย่าจุ่มน้ำนะ ผมไม่ได้จุ่มนะ อืม อย่างนี้เอาน้ำมา อ้าว ไหนบอกไม่จุ่มน้ำ ใช่ครับ ไม่จุ่ม ผมล้างแค่ตัวหัวแคปกับดิฟ เห็นไหมเนี่ย อ้าว ถอดดิฟก็ได้ อ่ะ เสร็จแล้วเอาทิชชู่มา เช็ดหน่อย เช็ดไปเยอะๆ เน้นๆ อันนี้จริงๆมันมันไม่ค่อยสกปรกเพราะว่า เห็นเพื่อนๆถามมันเข้ามา ว่าให้ช่วย ทำความสะอาดใส่สำลีอะตอมหยดสูบหน่อย ให้ช่วยทำให้ดูหน่อย โอเคได้ไม่มีปัญหาครับ อืม อ่า ตั้งรอไว้ อืมทีนี้ อ่าทีนี้มา เราจะใส่สำลีกันแล้ว ปิดเครื่องก่อนเลย กันพลาดนะ ทิ้งให้ร่วมเย็น วันนี้จะใช้เป็นสำลีเคนโดนะครับ โดตัวนี้ขาดยากมาก มา ผมฉีกแบ่งไว้แล้วล่ะ ขี้มันหน่อย น่าจะได้ ม้วน ม้วนปลายเลย เสียบเข้าไป ดึงปลายมา อย่าให้หนาเกินนะครับ แล้วอย่าให้ เอามาแล้ว มาแล้ว ทีนี้เราก็วัด วัดให้มันอยู่เนี่ย กึ่ง แค่แตะลงบ่อพอ อ่ะพอเราวัดแล้วเราก็ตัด ตัดไว้ก่อนเลย ตัดอีกข้างนึง อ่ะ กลับมาต่อ เมื่อกี้ดันไปตัดสั้นเกินอีก โอ้ย เลยต้องรื้อใหม่เลย อ่ะ มาต่อ ทีนี้เนี่ย เราดูสำลีให้มันเท่ากัน ข้างเนี้ยหลบออกไปก่อน จะได้ชัดๆ อึ๊บ อืม ข้างนี้นี่ลบไปก่อนอ่ะ ตีฟู ตีฟูนะ ตีฟู เขี่ยๆมัน ใครไม่มีแหนบก็ใช้เป็นไขควงอะไรก็ได้นะครับ หรือฉีกมันก็ได้ แต่ว่าเออ มีแหนบก็อยากให้มันดูเรียบร้อยหน่อย ตีฟูไป ดู อ่า ทีนี้ ดูนะครับ ให้ปลายมันเนี่ย เอาปลายอ่ะ เข้ามาในบ่อนะ อย่าไปยัดนะ ยัดไม่ได้นะ สำลีเก็บลงบ่อ จัดให้เรียบร้อยนะครับ อืม ข้างหนึ่ง ตีฟูหน่อย ตีฟู ตีฟู ให้มันเป็นเส้นๆ ไม่งั้นมันจะเดินน้ำยาไม่ดีครับ เก็บปลายสำลีลงบ่อ ดูให้มันเท่ากันนะ อืม อ่ะ อีกข้างหนึ่ง เอาปลายเก็บลงบ่อ เฉพาะปลายนะ อย่าไปยัดมันนะ เอาปลายเกี่ยวลงบ่อ อืม ตัดไปตอนเสร็จแล้วนะ อ่า มาต่อกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้หยดน้ำยา วันนี้ขอใช้เป็นน้ำยา มอนเตอร์แล้วกัน มอนเตอร์แอลมอนด์ โดนัทแอลมอนด์ เขย่าก่อน อ่า แค่จะมาทำให้ดูนะว่ากล่องเนี่ยกล่องกึ่งยิงสดหรือยิงสดเนี่ยก็เบิร์นได้ทำได้เหมือนกัน ทีนี้ อย่างที่บอกเลยหยดลงไปที่ ลวดกลางลวดก่อนนะ อย่าไปพึ่งเพราะว่าสำลีแคนโดเนี่ยมันจะซับน้ำยาช้าอยู่ข้างๆ ค่อยๆหยดนะ เนี่ยพอมาแรกๆเนี่ยเห็นไหม น้ำยามันจะซึมนะยังซึมไม่ค่อยดี ปล่อยมันช่าง เห็นไหมเหมือนหยดน้ำบนใบบัว แคนโดแรกๆจะเป็นอย่างนี้แหละ โอ้โหแต่หลังๆนี่อย่างที่บอกซับน้ำยาสุดยอด เปิดเครื่องนะเปิดเครื่องก่อน กดบ่อยกดบ่อยนะยิงไอ้กล่องยิงสดเนี่ยมันค่อนข้างใช้ไฟแรง กดบ่อยแค่นี้พอ เดี๋ยวน้ำยามันเดินไปเองครับ กดบ่อย อ่ากดบ่อยนะใจเย็นๆใจเย็นๆ เป่าหน่อย เราวอร์มสำลีก่อน เติมช่วยมันหน่อย เต็มเต็มทุกทีหน้าที่หลุดมุมกล้องไปหน่อย พอดี ไม่ค่อยได้มาลงคลิปให้ดูไง แต่ไม่ทั่วนะ ถามได้นะครับอยากรู้อะไรเกี่ยวกับอะตอมโมอะไรเงี้ย ถามได้ยินดีตอบครับ แต้มแต้มให้มันทั่ว กดเบิร์นหน่อย วอร์มก่อนนะ เอานี่มาแล้วมาแล้วนี่แหละ โอ้โห ฟังเสียง แจ๋ว มาลองสูบกัน อันนี้เช็ดให้เสร็จแล้วก็ครอบ ครอบเนี่ย ให้มันอยู่ระหว่างกลางลวดนะ ลมมันจะได้ผ่านไป เอาลองสูบหน่อย โอ้โห ดูควันนะครับ ทีหนึ่ง โอ้ สุดยอด อ่า วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรสอบถามมาใต้คอมเมนต์ ใต้ล่างได้เลย ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว